ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งได้ต้อนรับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมาจากมินบุรี กรุงเทพมหานครมาทำบุญรอตั้งแต่เช้านานเท่าไหร่ก็จะรอสองปีแล้วไม่ได้เจอกันระลึกนึกถึงมาเยี่ยมยามถามข่าวทำบุญสุนทานไหว้พระธาตุขอพรในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนา ในเจตนาเป็นกุศลของศรัทธาสาธุชนทั้งหลายในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
สาธุ ภวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ
อยู่ใกล้วัดเป็นจะมาบอกผิดไหม
บอกไม่ใช่ครับ
น้ำใหญ่ให้พรคุณแม่พร
ใจโชคดี
อ่านะ
เลย
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปาราชิตปันรังเกสิเสปทาวิโภคะเรอภิเสเกสัพพุทธนังอังคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตสัจจุตังพระมจาริสุปตะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปตะกินังปตะกินังมโนกัมมังปณิติเตปตะกินาปตะกินานิกันตวานรปันตันเถปตะกิเนเด็กนาปะทะปะกรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญหน้าที่การงานประกอบสมาอาชีพสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิ
สาธุ
ด นะสบายใจจังเลยได้บริการประชาชนเนี่ย
สบายใจ ชื่นใจชื่นใจ